อ่า สวัสดีจ้า ตอนนี้เวลา ตีสองครึ่ง พี่รันเพิ่งเลิกงาน แล้วก็เข้าไปดูคลิป เข้าไปดูคลิป เออน้องโจ แล้วก็ แม่หน่อย ซอนุช แล้วก็อุ๋งอิง เขาเอ่อ หยอกล้อกัน นั่งพัก นั่งพักผ่อน นั่งพักผ่อน น้องโจก็ตื่นเต้น เพราะหนังพรุ่งนี้จะฉายแล้ว หนังคายอ้อก็จะฉายแล้ว น้องโจเขาตื่นเต้น ตื่นเต้น เขาเป็นคนสร้างเนาะ เออ แล้วลูกสาวก็ยกมือไหว้ โอ้โห พี่รันถ้าพี่รันบินกลับเมืองไทยได้ พี่รันจะบินกลับเลยแหละ จริงๆ เห็นแล้วก็ สงสารน่ะ พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี เพราะเขาเหน็ดเหนื่อยกับหนังคายอ้อเนี่ย เหน็ดเหนื่อยกับหนังคายอ้อมาเป็นปีอะ อดตาหลับขับตานอนโปรโมท แล้วก็ลูกสาวก็ช่วยกันโปรโมท พี่รันอยากให้ เอฟ ซี แล้วก็ เอ่อ ทั่วฟ้าเมืองไทย ไปชมกันเยอะๆ ไปดูกันเยอะๆ ไปเป็นส่วนหนึ่ง ไปเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจ เห็นน้องโจพูดแล้วก็โอ้สงสารจับใจเลย คนสร้างเนาะ คนสร้างอ่ะ คนสร้างงานอ่ะ มันเป็นหนังดีอ่ะ เป็นหนังดังอ่ะ ตอนนี้คายอ้อน่ะ หนังดีหนังดังหนังเด่นของของปีนี้เลย อืม เราก็เอาใจช่วย เราก็เอาใจช่วย พี่รันก็เอาใจช่วย ก็ขอให้ปังๆอ่ะ ขอให้ภาพยนตร์คายอ้อปังๆ แล้วขอให้ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยไปดูกันเยอะๆ ไปดูกันหลายๆรอบ แล้วก็พูดกันปากต่อปาก คนอีสาน คนอีสานน่ะ น่าพาครอบครัวกันไปดู พากันไปดูได้เลย แล้วก็ให้กำลังใจอ่ะ แล้วลูกสาวก็พูด ลูกสาวก็พูดได้ดีมากเลย อุ๋งอิ๋งอ่ะ โอ้ยเหน็ดเหนื่อย เห็นลูกสาวอ้อน พ่อพ่อแม่แม่ เห็นน้องโจอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ น้ำตาสิไหล ค่อย โอ้ยทำไมค่อยไม่ถูกหวยเนาะ ไม่ถูกหวยสัก เออ เออ ถ้าถูกหวย ถูกหวย ถูกหวย ซื้อหวยก็ไม่ถูก เออ ซื้อสองสาม มันออกสองสี่ อืม เออ ช่วงนี้ พี่รันก็ลำบากด้วยแหละ แต่ไม่ได้ลำบากจนแบบตัวเองอะเอาตัวไม่รอดไม่ใช่นะ ก็ คือเราไม่อยากเป็นหนี้ไง อืม ถ้าเราจะเอ่ยปากยืมเอาเงินใครเราก็ได้ มันก็ได้อยู่แล้วล่ะ แต่เราไม่อยากเป็นหนี้ เรา บางครั้งอะ เห็นคนทำงานอะ เขาทำงานเขาทุ่มเทอะ น้องโจเขาทุ่มเทกับงานน่ะ อืม น้องโจเขาทุ่มเทกับงาน แล้วก็ลูกสาวด้วย เขาทุ่มเทกับงาน เขา แล้วหนัง พี่รันอยากจะดูมากๆเลยหนังภาพยนตร์คายอ้อนะ พี่รันอยากจะดู พี่รันตื่นเต้นขนาดพี่รันอยู่ประเทศญี่ปุ่น พี่รันยังตื่นเต้นเลย มันเป็นอะไรที่ ที่ แล้วพี่รันเป็นคนชอบดูหนังผีอยู่แล้วไง อืม พอเราเป็นคนชอบเราดูหนังผีอะ เรา เราก็ชอบดูอะ มันก็เลยทำให้เรา เอ่อ ตื่นเต้นอะ อยากจะดู อยากจะดูมากๆเลยสำหรับตัวพี่รันนะ คิดว่า เอ่อ ถ้า มันจะหาหนทางดูยังไงเนี่ย <giggles> คือจะหาหนทางดูยังไงเนี่ย จริงๆ คือไม่เคยอยากจะดูหนังเรื่องไหนเท่ากับหนังคายอ้อเลยนะ พี่รันอะ แต่ก็คิดว่า เราน่ะ ถ้าเราอยาก พี่รันอยากให้คนไทย เอ่อ ในประเทศไทยอ่ะ ทุกคนในประเทศไทยนะ ช่วยกันไปดูคายอ้อเยอะๆ คน คนเขา คนสร้างน่ะ สร้างงานน่ะ สร้างผลงานอย่างน้องโจเขาหนังมันเป็นหนังดีอ่ะ เพราะใครๆเขาก็พูดนี่ใช่ไหมคะ พูดแล้วผู้กำกับอ่ะ ผู้กำกับก็ภาพยนตร์อเจ้าเอ๋ย ใช่ไหมล่ะ แล้วคนเขียนบท ก็สุดยอดอ่ะ ก็สรุปแล้วเป็นหนังตื่นเต้น หนังผีสยองขวัญ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์เนี่ย ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ย ตอนนี้มาแรงจริงๆ ทุกคน แล้วภาคใต้ ภาคอีสาน เออ ภาคเหนือ ภาคกลาง มี มีไม่รู้กี่ เจ็ดสิบกว่าล้านคนใช่ไหม พาลูกจูงลูกจูงหลาน พาคุณตาคุณยายพากันเข้าไปดูเป็นครอบครัว พี่รันมันจะมีความสุขมากเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้เห็นลูกสาวหยอกล้อกับน้อง YouTube น่ารักมาก YouTube YouTube น่ารักมากเลย เล่นหยอกล้อกับพี่สาวกับพี่อุ๋งอิง แล้วก็ ซอนุชก็บอกว่าพรุ่งนี้ได้แน่ห้าสิบล้าน พี่รันนะพรุ่งนี้มันได้ นะ พรุ่งนี้อ่ะ เออ วันละวันห้าสิบล้านห้าสิบล้านอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เออ เพราะมันได้อยู่แล้วไง เราต้อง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 ให้กำลังใจอ่ะ ต้องต้องให้กำลังใจคนทำงานอ่ะ คนสร้างงานอ่ะ ถูก อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ พี่รันอธิษฐาน นะ ขอให้คายอ้อปังปังพันล้าน ขอให้นำพา คนที่สร้างงาน สร้างผลงานดีๆ มีกำลังใจต่อสู้ น้องโจเนี่ยเขาตื่นเต้นเขาไม่หลับไม่นอนเลยนะ ลูกสาวด้วย ไม่หลับไม่นอนเลย นอนไม่หลับ เขาบอกเขานอนไม่หลับ อืม น้องโจบอกว่านอนไม่หลับ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะภาพยนตร์คายอ้อ นะ ไป ไป ไปดูกันไปให้กำลังใจกันเยอะๆสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่บารมี อืม และก็ลูกสาวด้วย อย่า อย่าให้ขาดทุนนะคะ ขอให้ได้กำไรพันล้าน ก็ขอให้สุดปังอ่ะ ปังปังอ่ะ นะ พี่รันอยู่ต่างประเทศญี่ปุ่น ก็ให้กำลังใจอ่ะ หนึ่ง อีกหนึ่งกำลังใจ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งกำลังใจที่จะ ให้กำลังใจพ่อลูกคู่บุญคู่คู่บารมี พรุ่งนี้ขอให้ปังแล้วขอให้ได้ร้อยล้านเลย แล้วก็พันล้านตามมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบายจ้า